เรามาเวียนประทักษิณนะคะ โอ้ ดิฉันก็ ชนขากล้องไปทั่วเลยนะคะตอนนี้ ขออภัยจริงๆค่ะ วันนี้อาจจะไม่พร้อมนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราจะไม่เห็น วันนี้นะคะขออภัยจริงๆค่ะ
ตอนนี้ลมแรงมากเลยครับ ลมนี่เหมือนกับ แต่ตอนนี้ก็ วันนี้คาดว่าน่าจะฝนตกไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ตอนนี้ลมแรงมาก แต่ก็ไม่มีฟ้าแลบฟ้าร้องนะครับแต่ว่าก้อนเมฆก็ เยอะครับก้อนเมฆนี่น่าจะมืดฟ้าแล้วครับตอนนี้ แต่อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มหาธรรมกายเจดีย์เจดีย์พระพุทธเจ้าหนึ่งล้านพระองค์นะครับ โอ้โหตอนนี้ลมแบบแรงมากนะครับทุกคน ยังกามีพายุเข้าเลยครับ แต่ฝนยังไม่ตกนะครับ อากาศก็ยังสบายดี อากาศตอนนี้ลมแรงน่านอนมากนะครับ ลมเข้าตลอดเลยนะครับตอนนี้ คนเริ่มจะปลิวแล้วนะครับ ขาตั้งกล้องนี่แทบจะเอาไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ นะครับคุณวิ
วันนี้ที่เจดีย์แรงมากเลยนะคะ พระมหาธรรมกายเจดีย์เจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ขออนุญาตเก็บ ขากล้องแป๊บนึงนะคะเก็บไม้เซลฟี่เมื่อกี้ไปทำหน้าที่พิธีกรมานะคะกำลังแบบอธิษฐานอยู่ดีๆนะคะอธิษฐานเสร็จพอดีใช่ไหมคุณนุรีเมื่อกี้ แล้วพระอาจารย์ก็โทรมานะคะงงมากนะคะว่าตัวเองลืมหน้าที่พิธีกรเพราะว่าปกติเราจะเป็นพิธีกรวันอังคารนะคะแต่ว่าวันนี้อาจารย์ ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรวันอาทิตย์นะคะท่านลาท่านขอสลับวันนะคะก็เลยไปทำหน้าที่แทนนะคะก็เลยลืมวันเวลาไม่มีภาพประกอบเลยนะคะวันนี้ ตลกมากลืมไปได้ยังไงขนาดนั้นลมเย็นสบายมากเลยทุกคนตอนนี้ดูดิฉันจะปลิวอยู่แล้วนะนี่ขนาดดิฉันแบบ กำลัง น้ำหนักแบบหนังท้องตึงนะคะน้ำหนักนี่เต็มที่เลยนะคะยังสามารถจะปลิวได้ขนาดนี้เพราะว่าลานนะคะลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์อย่างนี้เลยค่ะทุกคน
มานี่แบบกระแทกเลยนะ
โล่งแบบ ใช่ แทกมากนะคะนี่ค่ะคุณนุรีก็จะปลิวไปตามลมนะคะคุณค่ะ action คือขนาด ท่านพุทโธธัมโมสังโฆสาธุค่ะคุณวิสิตบอกว่าลมแรงไม่ได้ยินเสียงพูดเสียงพูดเบาเสียงลมแรงโอ้ค่ะสาธุขอบพระคุณคุณวิสิตนะคะพอดีว่าหน่วยไม่มีอุปกรณ์ที่จะแบบ
อีกหน่อยพี่จะต้องได้ซื้อที่มันกันทั้งแดดทั้ง
ไมค์นะ ต้องใช้ไมค์
กันลม
ต้องใช้ไมค์ค่ะ นะ เมื่อกี้ลงไปแล้วรอบหนึ่งคุณหนูจันทร์สาธุสาธุค่ะวันนี้ใครได้นั่งสมาธิกับหน่วยบ้างตอนกลางวันนะคะที่เป็นช่วง 9:30 นนะคะช่วงสายยังไม่ใช่กลางวันนะคะใครได้นั่งบ้างเอาบุญมาฝากนะคะถ้าไม่ได้นั่งก็ให้ทุกท่านได้บุญกับหน่อยเท่ากันเลยนะคะเพราะการนั่งสมาธินี่คือสำคัญที่สุดเลยนะคะ หลวงพ่อบอกว่าขาดอะไรก็ได้นะคะแต่อย่าขาดการนั่งสมาธิ เพราะว่าการนั่งสมาธิสำคัญมากๆการหยุดใจนี่แหละค่ะให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเราก็คือพระรัตนตรัยอย่างอื่นยังไม่ใช่นะคะอย่างอื่นนี่เป็นแค่ที่พึ่งแบบ ปลอมๆนะคะพึ่งกันชั่วคราวนะคะอย่างเช่นพึ่งพ่อแม่พึ่งญาติพี่น้องพึ่งลูกพึ่งบริษัทบริวารกัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังถือว่ายังไม่ใช่ที่พึ่งที่แท้จริงนะคะ โอเค เดี๋ยวหน่อยกำลังพาทุกท่านนะคะเดินไปกราบหลวงปู่เนาะไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระอะไรนะพระประธานของเราค่ะ คุณเจออน168สาธุบุญด้วยค่ะให้ได้บุญเท่ากันนะคะ ทุกท่านได้ยินเสียงหน่อยหรือเสียงลมชัดเจนกว่าคะหน่อยเอามือป้องลมไว้แล้วได้ยินเสียงชัดเจนไหมเอ่ยแม่ดีวายูสาธุคุณครูเสงสาธุโอ้ดีใจคุณครูเสงมา
เอาคุณเสกมาเหรอ
คุณครูเสงเพิ่งมา
นักเรียนยืนตรงเคารพคุณคร
เคารพู ใช่สวัสดีหัวหน้าห้องนะคะคุณนุรีเป็นหัวหน้าห้องนะคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
<laughs> คุณสุเทพสาธุคุณวิสิตบอกว่าได้ยินครับขอบพระคุณค่ะคุณแม่ดีวายูสาธุค่ะแม่หน่อยไลฟ์ไปแล้วรอบนึงเมื่อกี้ไม่ทราบว่ามีใครได้ขึ้นกับหน่อยบ้างคะได้ขึ้นมาเข้าไหมคะ ชัดเจนครับคุณเสียงมาคุณแม่ดีวายูสาธุชัดเจนค่ะเมื่อกี้หน่อยลงไลฟ์ไปแล้วนะคะแล้วก็คือลืมทำหน้าที่พิธีกรนะคะ <laughs> พิธีกรประจำวันอังคารเลื่อนมาเป็นวันอาทิตย์เพราะว่ามีกิจธุระนะคะสำหรับพิธีกร วันอาทิตย์ท่านขอสลับเวรแล้วเราก็เลยลืมเวรลืมกรรมนะคะ <laughs> ก็เลยบอกพระอาจารย์ว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะลาออกซะนะคะ
เราก็เตือนกันอยู่หยกๆนะ
มันงานเยอะวุ่นวายไปหมดเลยค่ะตอนนี้
พระอาจารย์ใจหายเลยนะนี่
แต่ว่าพี่หมอเป้าบอกว่าเพิ่งพาต้นบุญไปกินพิซซ่ามาว่างั้นนะคะ
บอกไม่ได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เลยจริงๆนะคะ
ถ้าพาต้นมันไปกินข้าวแล้วก็ไม่ได้นะ
ถ้าพาต้นบุญไปกินข้าวแล้วนี่คุณชาลีสาธุค่ะให้ได้บุญเท่ากันนะคะทุกคนคะตอนนี้เข้ามาสู่พื้นที่ตรงนี้แล้วนะคะพื้นที่ของ พระประธานนะคะเราอยู่ด้านหลังพระประธานนะตอนนี้ ตาพันติเม ภิกขเว คุณนันติมาสาธุค่ะ ธัมเมสุจักขุทบาทิยา พระประธานของเราองค์งามมากๆเลยนะคะทุกคน เราจะสามารถปิดทองได้ด้วยนะคะ ปิดทองพระประธานค่ะ นี่แหละค่ะพระประธานของเรา เรียกว่า ใกล้จะครบ1 ปีที่เราได้อัญเชิญท่านมาแล้วนะคะเอ๊ะหรือว่าครบแล้ว จำไม่ได้นะถ้าลาออกก็คงคิดถึงแย่เลยนะคะรักนะคะโอ้หมายถึงลาออกจากไอ้ คุณแม่คะลาออกจากพิธีกรไม่ใช่ช่องหน่อยนะคะหมายถึงพิธีกรช่องนั้นนะคะช่องที่เป็นห้องสวดมนต์สร้างสุขนะคะคุณแม่ ไม่ใช่พิธีกรห้องนี้นะคะห้องนี้นี่ยังคงทำต่อเนื่องนะคะ คุณบังออนสาธุสาธุค่ะเดี๋ยวเรากราบพระประธานกันนะคะทุกคนกราบ คุณโฟกสาธุค่ะคุณโย คุณยู ยุทธโหเหรอคะสาธุตกใจหมดขอบคุณค่ะแม่ อย่าเพิ่งตกใจนะคะหน่อยเมื่อกี้ หน่อยพูดถึงเรื่องพิธีกรวันอังคารค่ะพิธีกรที่หน่อยเป็นของคอ25ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับพิธีกรไม่เกี่ยวกับงานตรงนี้ของหน่อยนะคะอันนี้เป็นช่องของหน่อยหน่อยลาออกไม่ได้ค่ะนะคะส่วนอันนั้นเป็นงานแบบ เป็นรับจ็อบนะคะไปช่วยพระอาจารย์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบลืมวันลืมคืนนะหน่อยก็เลยว่าหรือจะลาออกดีนะคะ เพราะว่ามันแบบยุ่งมากเลยตอนนี้ นะคะทั้งงานทั้งอะไรต่างๆนานานะ แต่ทีนี้ เมื่อกี้โดนสลับคิวปุ๊บก็ลืมวันนะคะพระอาจารย์โทรมาตามก็เลยต้องลงไลฟ์นะคะเมื่อกี้ ลงไลฟ์เข้าใหม่ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา กราบหลวงปู่กันเนาะ เดี๋ยวหน่อยพาสวดสรรเสริญหลวงปู่นะคะทุกคน
อันนี้มันคล้ายๆคุณนัท
ไหน เออคล้ายอยู่แม่นบ่ แม่นลาวบ่หนู
คล้ายคุณนัท
ก้มกราบมนัสน้อมวรจอมวิชาจารย์นบองค์พระทรงญาณชินบุญชิโนดม เอกทรงพระนามจันทสโรวิสุนสม ทวยเทพมนุษย์พรหมอภิวันธนาการท่านหวังวิมุตติพ้น ชนะกลพญามารมุ่งสุนนฤพานอธิยานพระนำชัยพลีชีพถวายสารมุนินานาเพ่นใส หยุดนิ่งสนิทใน หฤทัยณกลางกายดวงธรรมสว่างล้ำพหุธรรมกายพรายเห็นสุน ตลอดสาย วรกายวิเศษสาร วิชาพระชาญเชียวมานาเดียวผจญมารปราบสิ้นกิเลสรานอภิบาลมหาชน รู้แจ้งกระจ่างจินพระทวินจะรวมพล อยู่นิ่งลุม พ้นอนุสนพระต้นพัน ยอมตายมิยอมแพ้ มานะแน่มิแปรผัน กรำสึงทุกคืนวันสละพลันอุทิศพลีใจท่านมิหวั่นไหว จะขยายพระศาสี สร้างพระและคนดี คุณมีตลอดชน ด้วยเดชะสรรเสริญ
เดี๋ยวต้องไปเอากับข้าวอยู่บ้านพักนะครับ เพราะว่าพัดไปก็ไม่มีคน
โทรสิ
อยู่
โทรสิไม่ใช่ไปแล้วเหรอด้วย
ยังเหรอ โอเค
มาลายโศก นิรโลก ทานสุขสุขเกษมสาร พระนาจันทร์พระพัน รู้แจ้งพระธรรม
ครับผม
วิชาพระชินสี
อ๋อ ถามที่ว่าจะไปหรือยังที่ว่าจะไปเอากับข้าว เพราะว่าพัดไปก็ไม่มีใครอยู่บ้านใช่ไหม
สุขสาร
อ่า อะไรนะเข้าไปเอา ตั้งใจจะไปใช่ไหม
ขอน้อมถวายเป็นพุทธแด่พระมหาปูชนียาจารย์ทั้งปวงพระพุทธอริยมุนีสวดจนพระสุโรพระเดชคุณพระธรรมชิโรชนียาจารย์พระเดชพระวาสกาจารย์ทั้งปวง หลวงพ่อทัตตชีโวญาณสุสงฆ์เณรท่าน ที่เรียนวินัยของข้าพเจ้าทุกคนขอให้ เป็นอโหสิกรรมทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จพระมหาปูชนียาจารย์ไปในภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงฝั่งพระนิพพานเป็นสิ่งนิพพานเทอญ เทวานังสาธุสุ ป่ะทุกคนคะเรียบร้อยแล้ว คุณจูนขอบพระคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ คุณจูนสาธุสาธุค่ะคุณพี่เก๋ๆสาธุ โอ้ยทำไมแบบ เป็นปวดปวดหัว เหมือนนอนไม่อิ่ม
นอนไปกับนอนกลางวันไม่เต็มอิ่ม
สภาธรรมกายสากลของเรางามมากเลยค่ะทุกคน เอ้าคุณเมฆ คุณในความทรงจำที่แสนดีมาแล้วคุณเมฆของแท้นี่ค่ะคุณเมฆหน่อยกำลังจะกลับพอดีพอดี คุณเมฆดูสิคะ ให้คุณเมฆดูความงามของมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะคุณเมฆ ดีใจจังเลยที่คุณเมฆยังไม่ลืมยังเข้ามาสวัสดีค่ะ 5 4 3 2 1 แคปได้นะคะ คุณเมฆคะ แคปไหมเอ่ย <laughs> พอดีหน่อยเพิ่งแบบว่าบูชาเจดีย์เสร็จแล้วก็มากราบหลวงปู่กราบพระประธานกำลังจะกลับนะคะ ให้คุณเมฆได้ดูเนาะ สาธุขอบพระคุณคุณหน่อยมากมากเลยครับ ยินดีค่ะ คุณเมฆคะยินดีมากๆเลยนะคะ นี่ เป็นยังไงคะ สวยไหมคะ ให้ดูเนาะ จะได้เอาไว้ปลื้มนะคะ เห็นไหมคะ พระสงฆ์ท่านก็อยู่อย่างสงบเสงี่ยมสง่างามนะคะ Dhammakaya Cetiya the Cetiya of million Buddhas นะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะได้กลับไปบ้านคุณพัดอีกรอบนะคะ ลืมของ ลืมอาหารซะ ลืมซะสนิทเลยวันนี้ลืมทุกอย่างทุกสิ่งจริงๆ นี่แหละครับคือความงดงามของโลกกลมๆใบนี้ ที่ได้พบเจอมิตรภาพที่แสนดีนะครับ สาธุ ใช่เลยค่ะคุณแม่ค่ะ มิตรภาพของเราช่างงดงามเสมอเลยนะคะ ในความทรงจำที่แสนดี โอ้โห แค่ได้ฟังชื่อก็อบอุ่นหัวใจแล้วนะคะเนี่ย มาโลกาสบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้ก็มีกัลยาณมิตรชื่อเมฆค่ะ ท่านบอกว่าเคยบวชที่นี่ แต่ท่านเขียนชื่อว่าเมฆครับนะคะ หนูก็เลยว่าเอ้าคุณเมฆเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า หนูก็ถามเข้าไปอยู่นะ คุณเมฆเมื่อกี้หนูถามเข้าไปแล้วเขาบอกว่าใช่ครับ หนูถามว่าใช่คุณเมฆเดียวกับที่แบบมาดูเจดีย์กับเราไหม เขาบอกว่าใช่ครับ หนูก็เลยงงเอ้าคุณเมฆบอกว่าไม่เคยมาวัดพระธรรมกาย ยังไม่เคยบวช <laughs> แล้วทำไมเป็นคุณเมฆเดียวกันได้นะคะ ถามไปถามมา น่าจะไม่ใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นคนละคนกันนะ เมื่อกี้นะคะ ลืมเวรลืมกรรม ลืมเป็นพอเป็นพิธีกรภาคสนามแล้วก็ลมเข้าแบบลมซะแบบโกรกเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะไปเอาของบ้านคุณพันนางยังไม่ไปเหรอป๊า
ยัง ต้องไปเอาเพราะว่าแม่ก็เสียไม่ได้
ใช่
น้ำ
คุณตาได้ยังไม่กลับนะ บรรยากาศที่วัดพระธรรมกายลมเย็นมากค่ะทุกคน ยิ่งตอนอยู่เจดีย์ลมยิ่งแรงมากเลยนะคะ แทบจะปลิวนะคะ ถ้าเป็น มีเศษกระดาษเศษอะไรที่แบบ เบาบางนี่คงจะปลิวว่อนเลยนะ กาเมสุหามาสุขัน คานุโยโคหิ ภาโมโอทุ โย นา ลองไม่ใส่ฟิลเตอร์ดูสิ ว้าย ผีมาก ใส่ฟิลเตอร์ ไม่ไหวจะเคลียร์ คุณกมลบอกว่า โอ้เดี๋ยวนะคะ มันต่อรถอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย คุณกมลบอกว่าไม่ได้ไปนานแล้วอยากไปมากๆเลยโอ้อยากให้คุณกมลได้มาจังเลย ทำยังไงดีคุณกมลจะได้มา อธิษฐานจิตนะคะคุณกมลให้ได้มาให้ได้กลับมาให้หลวงปู่หลวงพ่อคุณยายนะคะ ได้ตามพวกเรา ได้คุมบุญให้พวกเรา แกรู้ได้ไงว่าฉันอยากกิน เพราะฉันกิน ปลา แล้วอยากจะกินโค้ก
ปลาแซ่บน้ำจิ้มก็แซ่บเนาะ
หาถือไว้ โอ้ย คุณโฟกบอกว่าสวยไม่สวย ก็มีสามีแล้วฉันชนะ แอปเราชนะนะคะทุกคน ไม่มีแอปเราฉันชนะนะคะ ไม่เราอย่าบอกว่าเราชนะบางทีเราอาจจะแพ้ก็ได้นะคะ เราอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกมั่นอกมั่นใจนะคะเพราะว่าบางทีการที่หลายคนไม่มีสามีเขาอาจจะชนะเราก็ได้นะคะ เขาอาจจะบอกว่า พวกมีสามี มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจอะไรประมาณนี้นะคุณเมฆบอกว่า คุณหน่อยคุณนุรีและครอบครัวดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ค่ะ
สาธุคุณเมฆน่ารักมาก
เป็นหวัดแล้วค่ะ
อยากเจอคุณเมฆจังเลยจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่นขนาดไหนเนี่ย นะคะ แม้แต่คำพูดนะคะยังห่วงใยเสมอมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นความเขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรจริงๆนะคือไม่ใช่แบบว่าเป็นห่วงแค่ เราคนเดียวเป็นห่วงไปถึงครอบครัวเรานะคะและทุกๆคนที่แวดล้อมเราโอ้โห
ท่านคงเห็น
กัลยาณมิตรแบบนี้หาได้ยากยิ่งนะคะทุกคนเช็ดกล้องหน่อยครับแม่
ท่านคงเห็นเรา ออกภาคสนามบ่อย
หลวงพี่มัน เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ เช็ดกล้องแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงคะ ดีขึ้นไหมคะ กล้องมัว เมื่อกี้มัวไปหมดเลยค่ะ ทั้งจะเปิดซูมทั้ง ออกจาก ล็อกเอาท์ออกจาก Facebook ตัวเอง ทีนี้มันก็ไปเข้า Facebook คุณนุลีมั่วไปหมด ดึงดังดึงดัง โอ้ย อย่างหัวค่ะ
พากันทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่างจนวิ่นไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้จักว่าสิเฮ็ดอิหยังแหน่ งานก็เข้านะคะ
แล้วก็เข้าวันที่เปลี่ยนไอ้ไปเปลี่ยนไอ้ไปเพิ่มไอ้นั้นด้วย
ถูก ใช่ ถูกต้อง แล้วเธอเต้ฉันได้บอกเธอไหมนุ
ว่า
ก็บอกว่าวันนี้เราเป็นพิธีกร
บอก
เออ แต่เธอก็ลืมใช่ไหม
ลืมคัก
ลืมไปนำกันเมิดคุณโฟกบอกว่าวันนี้เพิ่งเอามือถือไปเปลี่ยนหน้าจอมาเพิ่งทำธุรกรรมได้พรุ่งนี้ เช้าร่วมบุญปลาหนึ่งชุดครับสาธุอนุโมทนาค่ะ พรุ่งนี้เราอย่าลืมนะคุณนุลี
พรุ่งนี้10 โมง
เออ 10:30เราอย่าลืม
ตั้งนาฬิกาไปก่อน
เออ ตั้งนาฬิกาไว้เลย เดี๋ยวเราจะลืมมาถวายอีกเผื่อพี่หมอไม่ได้โทรมาย้ำเราเราก็จะลืมไปเลยนะคะพรุ่งนี้เราจะได้มาถวายเนาะเพราะว่าคุณนุลีบอกบุญได้10ตัวนะคะ สุดยอดมากๆ คุณนุลีบอกบุญปลา10ตัว พรุ่งนี้145วงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นบอกว่า เอาทำไมเน็ตมัน อันนั้น
ปฏิทินอยู่ในมือถือ
ก็ว่าอยู่นะทำไมหลวงพี่เป็นแบบ บอกว่าจะส่งภาพอะไรมาให้ดูก็ไม่ส่งมา บอกว่าที่ว่าไอ้วัดฟอกเงินอะไรนั้นใช่ไหมคะที่หลวงพี่บอกจะส่งมาไม่เห็นหลวงพี่ส่งมาให้เลย เพราะว่าเอ้าทำไมส่งอะไรไปหลวงพี่ก็ไม่ตอบอะไรมาเลย หรือว่าหลวงพี่เป็นอะไรก็งงๆอยู่ นะคะ ตอนนี้กำลังไปบ้านคุณพัฒนะคะ ไปเอาอาหารลืมค่ะ อาหาร จากสวรรค์นะคะ <laughs> สวรรค์ประทานมาให้พวกเราค่ะ วันนี้หน่วยไลฟ์ไปแล้ว3รอบนะเช้า สาย ดีที่บ่ายไม่ได้ไลฟ์นะคะ แล้วก็เย็นนะ ง่วงนอนแล้ว วันนี้จะนอนเร็วดีไหมปุ่นเด้อ สองทุ่มสี่สิบ สุดท้ายแล้วก็คือเก่า วันนี้ไม่ใช่วันพระเมื่อวานวันพระหรือเปล่าหนู หรือวันก่อน
วันก่อน
เร็วเนาะแต่ละวันวันคืนล่วงไปล่วงไป เร็วมากทุกอย่างกลืนกิน เราทุกอะไรเขาเรียกว่าอะไรกลืนกินนะ เวลาวันเวลากลืนกินสรรพสัตว์ทั้งหลายไปหมดสิ้นเลยนะทุกคน
เช็คกันนั้น
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนดีไหมคะทุกคน เพราะว่าวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ไปหลายรอบแล้วนะคะวันนี้ ทัชสกรีนมือถือเสียครับใช้การไม่ได้เลยโอ้ ทัชสกรีนเครื่องไหนคะ เครื่อง iPhone หรือเปล่าคะช่วงนี้ iPhone มีปัญหานะทุกคนอย่าไปอัปเดต iPad เอ้ยอย่าไปอัปเดตไอ้ไม่ใช่ iPad อย่าไปอัปเดตไอ้ iOS 18 นะคะเพราะว่าใครอัปเดตแล้วปุ๊บเนี่ยคือมีปัญหาทันทีเลยนะคะก็คือ มันจะโอนใช้แอปธนาคารไม่ได้เลยนะคะของคุณพัฒน์นี่ใช้ไม่ได้ตั้งแต่วันที่เดินออกเดินทางค่ะ หน่อยปล่อยให้นางเล่นมือถือแล้วหน่อยขับรถให้นางนางไม่มีอะไรทำนางไปอัปเดต iOS นะคะเดี้ยงเลยนะคะจนถึงวันนี้ยังใช้การไม่ได้ คิดดูว่าแอปธนาคารนะคะทุกคน มันเป็นความจำเป็นมากๆเลยนะ สุดท้ายก็เลยอยากฝากบอกทุกคนนะคะว่าใครที่ ยังไม่ได้อัปเดต iOS 18 อย่าไปอัพนะคะ ใช่ไหมคะป๊าป๊า
ตั้งปิด
เวอร์ชัน
auto update ไป
ปิด auto update ไว้เลยนะคะทุกคน iPhone ครับโอเค ห้ามไปอัปเดตอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะจนกว่าที่เขาจะแก้ปัญหาได้เนาะคือ iOS เขากำลัง น่าจะเป็นปัญหามาจาก iOS นะเพราะว่าทุกธนาคารล่มหมดเลย ใช่ไหมคะ
ใช่ต้องรอ
ยกเว้นนะคะ True Money นะคะที่คุณพัดยังใช้ได้อยู่นะคะ True Money ยังดีที่นางยังใช้ได้ไม่งั้นแล้วก็ จบข่าวเลยนะคะ Non Bank ใช้ได้แต่แบงค์ใช้ไม่ได้เลย คือ Third Party ใช้ได้นะคะ ถึงแล้ววันนี้มาบ้านนางกี่รอบแล้วเนี่ย
อันนี้ลมแรง
อยู่ตรงอันนั้นด้วยนุรินไอในช่องผักน่ะ ช่องผักก็มี
เนาะมันมีตรงช่องไหนอีก
ก็ช่องที่เป็นไอที่เขียนว่าหน่อยที่เป็นถุงใหญ่ถุงหนึ่งแล้วก็ช่องผักอีกอันหนึ่ง ทุกคนตอนนี้หน่อยอยู่หน้าบ้านคุณพันธ์ขออนุญาตลงก่อนนะคะแล้วเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าเนาะขอบพระคุณทุก